สวัสดีครับมาพบกับรายการ ShitChat EP เจ็ดสิบเอ็ด นะครับกระผม รายการ ShitChat เป็นรายการที่เอาแชทมานั่งดูมานั่งชม แล้วก็มานั่ง react ว่าเฮ้ยอันนี้เป็น shit หรือเป็นแชทนะครับ ใครชื่นชอบคอนเทนต์วันนี้ครับเจอกันทุกวันอังคารแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่เราชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับกระแผม และเหมือนเดิมนะฮะคอนเทนต์ในวันนี้น่าจะเป็นแชทแบบแนว fail fail หรือเปล่าฮะต้องไปดู เอาละครับไปดูหน่อยครับมา พิมพ์ไหมครับ เธอเราเที่ยวมาแหละตอบกลับมา เที่ยวไหนมาตอบกลับอีกนะครับ เที่ยวคิดถึงเธอทั้งวันเลยดีกริ้ว แม่ แล้วเที่ยวมาจีบกูด้วยใช่ไหมล่ะ เออรู้ทันอย่างเงี้ยแน่แน่ๆล้อเล่นนะครับ อันนี้คือมุกล็อกมุกที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากเล่นแบบนี้อยากให้คนที่เราชอบหรือคนที่อยากเล่นด้วย มีความฟินแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยว่าเอามุกนี้ไปเล่นจะเป็นอย่างไรฮะ บันเทิงแน่ พิมพ์ไหมครับ เราเที่ยวมาแต่ไม่ใช่เที่ยวธรรมดา เที่ยวคิดถึงคุณทุกวันเลยครับต่อก็มา เที่ยวจีบไปทั่วสิไม่ว่า ทำไมผมดูร้ายจังเลยฮะ ทำไมแบบป้าอย่างนั้นเรา ไม่เอาสิ เออเราขอโทษทันปะล่ะ สุดยอดไปเลยจอบอจบนะ พิมพ์ไหมครับ เราอยากให้เธอแข็งแรงก็เลยซื้อวิตามินบำรุงหัวใจมาเขาตอบกลับมา แล้วเกี่ยวอะไรกับเราแข็งแรง ตอบกลับ เอ้าก็เธอคือหัวใจของเราอะ มีสองตันและความเป็นไปได้ ประเด็นแรกคือแล้วเกี่ยวยังไงวะ เออแฟกต์มันคืออะไรวะ กับอีกสิ่งหนึ่งเอออาจจะจริงก็ได้ก็คอยตาม อันนี้ครับคือมุกที่คิดแล้วเอาไปเล่นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากให้เขารู้สึกดีและก็รู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเรา แต่เดี๋ยวเอาไปเล่นในชีวิตจริงนะครับ จะเป็นอะไรเดี๋ยวรอดูนะครับ <laughs> พิมพ์ไหมครับ อยากให้เธอแข็งแรง เลยซื้อวิตามินบำรุงหัวใจมา เขาตอบกลับมา ไม่ซื้อค่ะ ขออนุญาตบล็อกนะคะ เออเธอเราไม่ได้ขายของไม่ได้ขายตรงหรือไม่ได้ทำการเป็นสแปมเมอร์ ไม่รู้ใช้คำไหนเลย กะเล่นแบบเฮ้ยเธอคือหัวใจของเราบำรุงเธออย่างดี แม่งเอ้ยกลายเป็นสแกมเฉย <laughs> เอาละฮะย้ำแล้วนะว่าอย่ารีบเล่นฮะ ทางนี้รีบเล่นแล้วอย่างนี้ทุกรายเลยเออพิมพ์ไหมครับนี่เลขาคณิตรูปทรงอะไรแล้วก็ส่งต่อไปครับเป็นรูปที่เป็นรูปทรงกระบอกนะครับต่อกันมาครับทรงกระบอกพิมพ์ต่อครับเราก็กระบอกนะกะจะบอกว่ารักไงแล้วก็พิมพ์ต่อกลับมาไว้รักเหมือนกัน <laughs> มึงพิมพ์คุยกับตัวเองปะเนี่ย <laughs> เนี่ยแหละคนรักกันแล้วมันคันน่ะ มันคันปากอะฮะ เดี๋ยวเราเอามุกนี้ตับนี้ไปลองเล่นในชีวิตจริงจะเป็นอย่างไรไปรอดูกันฮะ พิมพ์ไหมครับมึงว่านี่รูปทรงอะไรแล้วก็ส่งรูปไปครับเป็นรูปแรงเงาเป็นทรงกระบอกนะครับพิมพ์ต่อกลับมานะครับสี่เหลี่ยมพิมพ์ต่อครับทรงกระบอกกูก็กะบอกเหมือนกันนะ กะจะบอกมึงว่ารักไง <laughs> ต่อกลับมานะครับกูก็จะบอกมึงเหมือนกันว่าขนลุก ไม่รู้ขนไหนนะคิดกันเอง <laughs> ไง แต่เขาขนลุกเขาอาจจะมีความรู้สึกไง คือตื่นเต้นหรือไม่ก็รู้สึกแบบขยะแขยงอะไรเงี้ย เลือกเอาแล้วถามเขาดูว่าเอ้ยขนลุกแบบไหนวะ ขนอะไรลุกกับเธอ ย้ำนะ อย่าเอาไปเล่นเอาแค่ความบันเทิงก็พอเอาแค่เห็นก็พอ พิมพ์ไหมครับทำอะไรของเธออยู่อ่ะทำไมทำอะไรช้านักหนาตอบกลับมานะครับช้าอะไรวะงงพิมพ์ตอบต่อนะครับช้าเธอนอบชอบเธอนะ แล้วเขาก็ตอบกลับมาอะไรเนี่ยฮ่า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  นั่นดิอะไรอ่ะ <laughs> เล่นอะไรเนี่ย เขินนะรู้ป่ะ เอาครับอันนี้คือมุกล็อกมุกตับที่รู้สึกว่าอยากเล่นว่ามุกช้าเธอนอบเธอเธอนะ เดี๋ยวเราเอามุกนี้ตับนี้ล็อตนี้ไปเล่นในชีวิตจริงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปดูกัน <laughs> ย้ำแล้วนะอย่าหาทำพิมพ์ไหมครับทำอะไรอยู่อ่ะทำไมช้าตอบกลับมาบนไรช้าฟี่อะไรมึงคุยกับใครอ่ะอันหรือเปล่า ขอโทษได้ปะล่ะ ก็อยากเล่นตับนี้ล็อตนี้อ่ะ ไปทำอะไรให้เธอเดือดร้อนหรือเปล่าเนี่ยเราอ่ะ <laughs> ทำไมกูรู้สึกว่า ทำไมอะไรมาลงที่กูอย่างเดียววะ เกิดแต่กับกูอ่ะทางเนี้ย <laughs> พิมพ์ไหมครับเคยเรียนวิทย์ป่ะตอบกลับมาเคยดิพิมพ์ต่อครับน้ำมีสถานะเป็นของเหลวป่ะตอบกลับมาใช่พิมพ์ต่อครับแล้วแกมีสถานะเป็นของเราป่ะเขาตอบกลับมาใช่ครับแล้วก็นั่ง <laughs> ไงถามเพื่อความชัดเจน เอาละครับถ้าเราเอามุกนี้ตับนี้ไปเล่นในชีวิตแห่งความเป็นจริงจะไปอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่า success แค่ไหนเอาไปเล่นหรือไม่ควร <laughs> พิมพ์ไหมครับเคยเรียนวิทย์มาตอบก็มาเพื่อน กูผิดอะไรอ่ะ <laughs> ไม่ดุกูจังเลย พูดดีๆก็ได้กูไม่ดื้อหรอก <laughs> เอออะไรขนาดนี้หรือว่ามีอะไรบางอย่างในใจหรือเปล่า แต่เขาว่านะเขาเขาด่าเราอ่ะเขาแปลว่าเขารัก เขารอคำนี้อยู่หรือเปล่าเออ พิมพ์ไหมครับเราอยากเกิดเป็นฝุ่นตอบก็มาเป็นทำไมตอบต่อครับจะได้อยู่กับคุณทุกลมหายใจไง ไงซึ้งวะล่ะ อังตรงนะ ไม่ต้องอยู่กับกูก็ได้นะฝุ่นน่ะ <laughs> ถามกูหรือเปล่า เอาละครับอันนี้คือมุกที่เล่นแล้วมีความ success หรือเปล่าก็แล้วแต่คนที่จะเล่นด้วยหรือเขามีใจหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเอามุกนี้ตับนี้อันเนี้ยไปเล่นเขาจะคิดเห็นเป็นยังไงครับ <laughs> อยากรู้เหมือนกัน พิมพ์ไหมครับอยากเป็นฝุ่นเขาตอบกลับมาอะไรเอ่ยทำไมวะอะไรเงี้ยตอบกลับไปนะครับจะได้อยู่กับคุณทุกลมหายใจเขาตอบกลับมาเราจะใส่หน้ากาก รังเกียจเราใช่ หรือเธอรักสุขภาพ โอ้โหทางนี้ไม่มันเลย <laughs> ไงรู้อยู่แล้วว่ามันตอบยังไง โอ้เป็นพัดลมเป่ามึงเลยฝุ่นเนี่ย <laughs> เออกูคือเครื่องกรองอากาศก็ได้ไป พิมพ์ไหมครับเต็งรักเขาแค่ไหนง่ะตอบกลับมานับดาวบนฟ้าดิพิมพ์ตอบต่อครับงื้อมากขนาดนั้นเลยเหรอเขินตอบกลับมาครับเปล่าแค่จะบอกว่ามันเสียเวลา นั่นดินับทำไม <laughs> ไงสุดยอดปะล่ะ <laughs> เกือบดีอยู่แล้วแม่งเอ้ย พิมพ์ไหมครับไม่อยากกลับบ้านน่ะตอบกลับมาทำไมอ่ะตอบต่อครับไม่ชอบอยู่บ้านชอบอยู่ที่อื่นมากกว่าเขาตอบกลับมาครับชอบอยู่ไหนวะฮ่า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 ตอบต่อเลยชอบอยู่ในใจเธอไง ไงโดนใจหรือเปล่า มันพอได้ไหม ไม่มุกเราเนี่ยได้หรือเปล่า เอาละครับอันนี้คือมุกตับที่รู้สึกว่าอยากเล่นและมันประทับใจเขาอย่างแน่นอนแต่อีกฝั่งหนึ่งไม่มั่นใจแล้วว่าเขาเป็นยังไงเพราะฉะนั้นครับเดี๋ยวตับนี้ไปเล่นแล้วไปดูกันว่าเขาคิดเห็นประเด็นไงครับไป <laughs> พิมพ์ไหมครับไม่อยากกลับบ้านต่อก็มาจะนอนใต้สะพานลอยแล้วก็ถามอะไรเอ่ยก็คือเหรอแล้วก็พิมพ์ต่อเทรนคนไร้บ้านกำลังมาเหรอ นี่คือไม่รู้จริงๆใช่ หรือแบบให้บล็อกกูหรือไง หรือว่าไม่อยากให้เราไปต่อหรือ แต่มั่นใจแน่ๆคือไม่ได้ชอบมึงแน่ ถ้าเขาชอบเขาจะบอกว่าเอ้ยอยู่ไหนอะไรยังไงเป็นห่วงอันนี้คือซ้ำเติม <laughs> ตามนั้นแหละฮะเออไม่ต้องดูดวงอ่ะดูแชทก็รู้ไล่เวน ไปอย่างไรบ้างครับกับ อี พี นี้ครับถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์กันมาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระแผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ